อาหารที่เหมาะสำหรับคนที่เป็นโรคกระเพาะและกรดไหลย้อน หากใครที่เป็นอยู่กดติดตามกด save คลิปกดใจไว้ดูซ้ำได้เลยถ้าอยากหาให้เลือกกินและเลี่ยงอาหารแบบในคลิปนี้ อาหารสำหรับผู้ที่เป็นกรดไหลย้อนหรือโรคกระเพาะควรทานควรจะเป็นอาหารที่ย่อยง่าย และเป็นผลดีต่อระบบย่อยอาหารและไม่ก่อให้เกิดการระคายเคืองต่อกระเพาะนะคะ ซึ่งอาหาร หก อย่างต่อไปนี้เป็นอาหารที่แนะนำอย่างมาก อันแรกถั่วลิสงเพราะว่าจะลดการหลั่งน้ำย่อยของกระเพาะค่ะ ต่อไปเป็นกะหล่ำปีซึ่งบำรุงและซ่อมแซมเยื่อบุของกระเพาะอาหารป้องกันและบรรเทาอาการโรคกระเพาะด้วย อันดับต่อไปคือหัวไชเท้ามีเอนไซม์ที่ช่วยย่อยอาหารและลดแก๊สในกระเพาะอาหาร ต่อไปนะคะ คือว่านหางจระเข้อันนี้คือรักษาโรคแผลในกระเพาะอาหาร ส่วนอันนี้หาง่ายมากๆเลยก็คือขิงกับขมิ้น ขิงเนี่ยลดอาการท้องอืดแน่นท้องแก้อาเจียนส่วนขมิ้นช่วยบรรเทาอาการโรคกระเพาะและกรดไหลย้อน ซึ่งตัวขมิ้นนะคะมีฤทธิ์ขับลมแล้วก็บรรเทาอาการท้องอืดด้วย อันสุดท้ายอันนี้คืออันที่ เจ็ด แถมให้ครับ ตัวนี้คือแบบว่าเป็นผลไม้ที่แนะนำมากๆนะคะ ก็คือแอปเปิลเพราะว่าลดอาการแน่นหน้าอกอีกทั้งยังช่วยสร้างน้ำย่อยในกระเพาะอาหารแล้วก็บำรุงกระเพาะตับและไตด้วยจ้าอาหารทั้งหมดที่ได้กล่าวมาข้างต้นอันนี้คือเป็นอาหารที่ดีต่อกระเพาะซึ่งทำให้ระบบย่อยอาหารดีขึ้น แต่แต่แต่อาหารต่อไปนี้นะคะ ควรเลี่ยงเพราะอาจจะทำให้อาการแย่ลงค่ะ เช่น อาหารจำพวกปิ้ง อาหารทอด อาหารมันๆย่าง หรืออาหารที่มีรสจัดนะคะ พวกนี้นี่เป็นสิ่งที่เราชอบกันมากๆเลย หรือเป็นอันที่เป็นนมสดหรือครีมช็อกโกแลตโกโก้ชากาแฟหรือน้ำอัดลมเป็นต้นนะคะ นอกจากเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อระบบย่อยอาหารแล้ว เราก็ควรที่จะเลี่ยงการรับประทานอาหารที่ไม่เหมาะสมดังกล่าวมาด้วย และควรจะปรับพฤติกรรมค่ะที่ไม่เหมาะสมอย่างเช่นการกินเร็วหรือกินแบบไม่เคี้ยวหรือเคี้ยวไม่ละเอียดนะคะ การกินมื้อดึกต่างๆ หรือถ้าใครอยากดูแบบเต็มๆว่าพฤติกรรมที่ไม่ควรทำมีอะไรบ้างนะคะ สามารถย้อนดูคลิปพฤติกรรมที่ทำให้เกิดโรคกรดไหลย้อนหน้าช่องได้เลย เพื่อเป็นการนำมาปรับตนเอง และทำให้อาการของโรคนั้นทุเลาลงค่ะทั้งนี้หากต้องการรักษาสามารถรักษาด้วยการฝังเข็ม และทานยาสมุนไพรจีนร่วมด้วยก็จะทำให้อาการต่างๆนะคะ ดีขึ้นจนหายได้ค่ะ